สวัสดีค่ะ วันนี้มาฝึกลิลลี่จำชื่อนะคะ เพศเมียสีดำไม่มีคิ้ว ลองดูค่ะ ถ้าแบบให้เราเล่นกับน้องหมาเราค่อยเรียกชื่อเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เรียกมาได้ประมาณนึงนะคะ เพราะน้องมาอยู่กับเราก็วันนี้วันที่2 เมื่อวานวันแรกนะคะ อันนี้ก็เป็น Smart Heart นะคะ เราไม่มีขนมเนาะ อันนี้น่าจะแทนขนมได้อยู่นะคะ ทีนี้ก็ลองให้น้องเดินกับเราดูนะคะ หลังจากที่เล่นไปประมาณนึงแล้วเนาะ เก่งมาก good girl good girl ก็อันนี้เป็นวันแรกนะคะ ลองฝึกกับน้องประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะกะว่าจะเป็นไดอารี่เก็บไว้ทุกๆวันนะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ คลิปแรกอาจจะดูเก้ๆกังๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะฝึกทุกคำสั่งให้ได้นะคะ แล้วก็จะให้น้องเป็นหมาเฝ้าสวนที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น check time นะคะ น้องฟังคำสั่งเมื่อกี้สอนเพิ่มไปแอบนิดนึง ก็คือลองให้น้องอาศัยจังหวะน้องนั่ง แล้วก็ลองพูดว่านั่ง แล้วก็ให้ขนม ทีนี้น้องก็เข้าใจแล้วนะคะว่านั่งจะได้รับขนม อันนี้ลองจับทริคของน้องดูนะคะ ตอนนี้ก็คือพอแล้วล่ะค่ะ ก็ให้น้อง ได้กินนะคะ